สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับผม ในวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับ อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ Nozomi นั่นเอง ซึ่ง Nozomi ก็จะเป็นตัวละคร limit นะครับ และจะมีการเข้ามาเป็น rate up หน้าตู้ในช่วงวันที่ 23 กันยายนนี้ ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่า Nozomi มีความสามารถยังไงกันบ้าง เป็นตัวละครที่น่าสนใจขนาดไหน showcase ต่างๆสำหรับการใช้งาน ความน่าเปิดของตัวละครนี้เหมาะกับใคร และมีความน่าเปิดประมาณไหนกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันทั้งหมดเลย ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับ กับข้อมูลต่างๆของทาง Nozomi นั่นเองนะ เรามาดูข้อมูลต่างๆของทาง Nozomi กันบ้างนะครับ Nozomi จะเป็น striker เป็นตัวละคร 3 ดาว เป็นตัวละคร limit นะครับ ฉะนั้นคุณจะสามารถหาได้ในจังหวะที่ตัวละครนี้เข้ามาเป็น rate up หน้าตู้เท่านั้น ถ้าเกิดว่าตัวละครนี้ออกไปจาก rate up หน้าตู้แล้ว คุณจะไม่สามารถหาตัวละครนี้ได้อีกเลย ต้องรอให้มีการ rerun กลับมาเป็น rate up หน้าตู้อีกหนึ่งรอบเท่านั้นนะครับ โดยตัวละครนี้จะเป็น dealer การโจมตีสีม่วงเกราะสีแดงถนัดพื้นที่ในอาคาร ใช้อาวุธเป็น handgun ใช้อุปกรณ์เป็นหมวก hairpin แล้วก็นาฬิกานะครับ สิ่งที่น่าสนใจสำหรับ stat ตัวละครนี้คือความแม่นยำค่อนข้างจะต่ำอยู่ที่ 106 แล้วก็ stability หรือว่าค่าความเสถียร 932 เท่านั้น ทำให้ damage จะค่อนข้างมีความแกว่งพอสมควรแล้วนั่นเองนะครับสำหรับการที่ใครจะหยิบ Nozomi ไปใช้งานนะ ควรจะต้องรู้สิ่งนี้เอาไว้ด้วย ถัดมาเรามาดูกันต่อครับ EX Skill ค่า cost พื้นฐานอยู่ที่ 4 โดยจะเป็นการเล็งใส่ 1 เป้าหมายครับ และเป้าหมายตรงนั้นจะโดน damage ค่อนข้างจะรุนแรงที่ level max จะอยู่ที่ 1045%แต่การโจมตีตรงนี้มันจะมีรูปแบบของการโจมตีที่เป็น AOE ด้วย แต่ AOE ตรงนี้จะเป็นรูปแบบของการเป็นเส้นตรง และ damage ที่โดนสำหรับศัตรูที่อยู่ในระยะเส้นตรงตรงนั้น จะค่อนข้างเบานะครับ ก็อยู่ที่เพียงแค่ 147%เท่านั้น สภาพของการออก skill ตรงนี้มันจะคล้ายๆกับโทคิเผื่อว่าใครนึกภาพไม่ออกนะครับ จะคล้ายๆประมาณนั้นนั่นเอง แต่ทีนี้นะครับ skill Nozomi เนี่ยจะมีความสามารถเพิ่มเติมอีกก็คือว่า คุณสามารถปล่อยให้มีการไหลของ extra cost หรือว่า additional cost ตรงนี้เพิ่มเติม เพื่อทำให้การโจมตีตรงนี้มันรุนแรงมากขึ้น โดยสูงสุดทำได้อยู่ที่2 cost นะครับ เท่ากับว่าคุณสามารถ run skill ตรงนี้ที่ค่า cost 6 และความรุนแรงของ skill นะครับ มันจะเพิ่มเติมเข้าไปอีก 50%ก็คือจะไปอยู่ที่สักประมาณ 1,500 ถึง 1,600%เลยนั่นเองนะครับ กับการใช้งาน skill ตรงนี้ แต่ในรูปแบบของ additional cost ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปก่อนแล้ว คุณก็จะเห็นว่ามันมีตัวละครหนึ่งที่ออกแบบมาทำให้เราสามารถ run skill Nozomi ที่ความรุนแรงสูงสุดที่ค่า cost 4ได้อยู่ด้วยนั่นเองนะครับ ถัดไปเราไปดูกันต่อครับ Basic Skill ทุกการโจมตีธรรมดา 12 ครั้งจะทำการ buff ประสิทธิภาพกระสุนม่วงให้กับตัวเอง Enhance Skill เพิ่มพลังโจมตี ถ้าขึ้นปืน 2 มาได้ crit damage เพิ่มเติม สุดท้ายคือ Sub Skill ครับ Sub Skill จะมีการการันตี Critical ทุกการโจมตีของตัว Nozomi นอกจากนี้จะมีการ buff ความเร็วในการโจมตีและ crit damage ให้กับ Nozomi เพิ่มเติมเข้าไปอีกนั่นเอง โดยตัวละครนี้นะครับ ผมคิดว่า skill เข้าใจอะไรไม่ได้ยากสักเท่าไหร่เนอะก็เป็น skill ในการ buff แล้วก็ skill ในการโจมตี แต่ skill โจมตีตรงนี้ ผมอยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยคิดว่ามันคือการโจมตีเป็นเป้าเดี่ยวมากกว่านะ อย่าไปคิดว่ามันคือตัวละครโจมตีหมู่นะครับ เพราะว่า damage หมู่ตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้แรงอะไรเลยนั่นเองนะครับผม ในเรื่องการใช้งานกันบ้าง ก็งานหลักเหมือนเดิมครับ เหมือนกับ 2 ตัวละครที่เรามีการรีวิวไปก่อนหน้านี้ นั่นก็คือทิฟฟาเรตที่ออกแบบมาให้เราต้องใช้ Nozomi พอสมควรเลยนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำ damage ใส่ตัวบอส หรือใช้ในการเคลียร์ทางครับ Nozomi จะออกแบบมาสำหรับการเล่นตรงนั้นพอสมควร แต่งานอื่นๆนะครับก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เช่นกัน โดยเฉพาะกับงานไหนที่เป็นสีม่วงแล้ว Nozomi สามารถใช้งานได้ ตัวอย่างแล้วกันนะครับที่เกิดขึ้นที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็จะมีชิโรคุโร Grand Raid Boss 1รอบมีไคเทนเจอร์1รอบนะครับที่เรามีโอกาสได้หยิบ ส่วนที่เหลือไปรอดูงานเพิ่มเติมในอนาคตนะครับว่าจะมีการได้หยิบตัวละครนี้เพิ่มเติมอีกหรือเปล่านั่นเองนะครับผมในเรื่องการจะปั้นของต่างๆแนะนำว่าของทุกช่องนั่นแหละเพราะว่าก็มีผลทุกอย่างเลย หรือกระทั่งของช่องที่ 2 ก็ตามนะครับเพราะว่าตัวละครนี้ยืนอยู่ที่ระยะ 550 มีความเสี่ยงสำหรับการรับ damage ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนั่นเอง skill เช่นกันเลยครับ ทุก skill สำคัญหมด ถ้าใครจะใช้อัพทุก skill นะครับไม่มีข้อยกเว้นสำหรับการจะใช้งานตัวละครตรงนี้ ในเรื่องของ Artifact นะครับก็จะใช้ 2 สาย สายแรกครับคือตัวของ Disco Disco เป็นสายรองนะครับส่วนสายหลักในรอบนี้จะเป็นตัวของ Queen Baya หรือว่าตัวเครื่องบินนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับ showcase ของการใช้งาน Nozomi ว่าจะเป็นประมาณไหนกันบ้างนั่นเองนะเรามาดูความสามารถต่างๆนะครับของตัว Nozomi กันบ้างนะสำหรับการใช้งานจริงก็ Nozomi นะครับอ่ะอุ้มให้ดูก่อนเนี่ยครับก็ใครชอบสายแบบนี้ก็น่าจะชอบกันไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการใช้งาน skill กันบ้างเนอะว่าจะเป็น skill ประมาณไหนกันบ้างนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับก็ skill ปกติเนี่ยจะอยู่ค่า cost 4นะแต่นี่มีการลด cost ลงมาเหลือค่า cost 3แล้วทีนี้เราสามารถปล่อยค่า cost มันไหลเพิ่มเติมขึ้นไปได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาเป็น cost ที่เป็นสีทองๆแบบนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่แสดงว่าเราสามารถ run damage ได้แบบรุนแรงมากที่สุดแล้วนั่นเอง โดยการใช้งานนะครับจะต้องมีการเล็งใส่หนึ่งเป้าหมายก่อน ไม่งั้นจะไม่สามารถใช้งาน skill ได้นะ แล้วตัวละครอื่นๆครับที่อยู่ในระยะของการโจมตีอย่างนี้ก็จะโดน damage ไปด้วย แต่มันจะรุนแรงที่สุดแค่ปลายทางเท่านั้นสำหรับการใช้งาน skill ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น skill ประมาณนี้นั่นเองนะ เนี่ยครับมันก็จะปล่อยชนเข้าไปประมาณนี้นะครับผม ซึ่งความสามารถตรงนี้เราสามารถใช้ฮิคาริในการนำมา buff คู่กัน เพื่อที่จะทำให้ค่า cost นะครับมันราคาถูกลงมาได้สำหรับการจะ run damage แบบเต็มขึ้นไปนั่นเองนะอ่ะนะครับถ้าเกิดว่าเราไป run แบบนี้ก็จะทำได้เหมือนกันอ่ะประมาณนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับการใช้งาน ซึ่ง skill ที่สำคัญจริงๆของตัวละครนี้ก็จะมีแค่ประมาณนี้นี่แหละ ส่วนที่เหลือมันก็เป็น skill ในการ buff ต่างๆนั่นเองนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นท่าจบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราส่งทั้ง 2 ตัวละครนี้ลงมาเล่นคู่กันนะครับ ก็จะเป็นท่าพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาให้เลย ก็จัดว่าน่ารัก และถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะพลาดไปกับท่าแบบนี้ก็อย่าลืมเปิดทั้งคู่เข้าไปด้วยนั่นเองนะครับผม เรามาสรุปสุดท้ายเกี่ยวกับตัวของ Nozomi กันนะครับสำหรับ Nozomi เนี่ยจะเป็น striker เป็นตัวละคร limit เช่นเดียวกันกับตัวของฮิคาริเลย ซึ่งก็จะมีโอกาสได้รับเพียงแค่จังหวะที่ตัวละครนี้เข้ามา raid up หน้าตู้เท่านั้นในช่วงวันที่ 23 กันยายน โดยตัวละครนี้จะอยู่ในบทบาทของตัวละคร damage หรือว่าตัวละคร dealer การโจมตีสีม่วงกรอบสีแดงถนัดพื้นที่ในอาคาร สามารถเล่นได้ที่พื้นที่กลางแจ้งแต่จะเป็นหน้าเหลืองนะครับ โดยตัวละครนี้การใช้งานมันคือตัวละคร damage เดี่ยวสีม่วงพื้นที่ในอาคารนะ ผมอยากให้เราเข้าใจว่ามันคือ damage เดี่ยวถึงแม้ว่ามันจะโจมตีเป็น AOE ได้ด้วยก็ตาม แต่ AOE ที่เกิดขึ้นค่อนข้างจะเบา และเราหวัง damage จากการโจมตีที่ปลายทางเท่านั้นเองนะครับกับการใช้งานตัวละครตรงนี้ ถัดไปในเรื่องการใช้งานเนี่ยก็จะมีกับพวกการตีบอสหอตัวใหม่อย่างทางทิฟเฟเรตหรือว่าจะเป็นบอสม่วงแกเรตบอสในพื้นที่ที่ตัวละครนี้สามารถลงได้ ไม่ว่าจะเป็นชิโรคุโระที่มาเป็นในระดับ Torment หรือว่าจะเป็นไคเดนเจอร์ที่มาในพื้นที่กลางแจ้งระดับ Insane นะครับเราสามารถใช้ Nozomi ในการลงตรงนั้นได้ ส่วนงานอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวรอดูในอนาคตเพิ่มเติมแล้วกันนะว่าจะมีงานอะไรให้ใช้เพิ่มเติมอีกหรือเปล่า ในเรื่องระดับดาวนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละคร damage ฉะนั้นการขึ้นไป 5 ดาวปืน 2 ปืน 3 มันคือทางเลือกสำหรับการอัพอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าใครจะเปิดมาแล้วจะปั้นใช้ของตัวเอง ปั้นขึ้นไปครับ 5 ดาวปืน 2 หรือปืน 3 ไปเลย การอัพ skill นะครับตัวละครนี้ตัว damage และมีการใช้งานทุก skill ฉะนั้นอัพทุก skill ซะเพื่อการรีดประสิทธิภาพสูงสุดของตัวละครนี้นั่นเองนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องความน่าเปิดกันบ้างละกันสำหรับตัวละครนี้ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปิดจริงๆ ส่วนตัวผมมองว่าตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่เน้นกับการไต่หอ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เน้นกับการไต่หอหรือว่าคุณอาจจะไปยืมเพื่อนเอาก็ได้อะไรแบบนี้ผมมองว่าตัวละครนี้อาจจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้น คือถ้าเกิดเทียบกันกับตัวของฮิคาริฮิคาริมันคือตัว sup นะครับ มันเลยสามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่ได้จำกัดในเรื่องของพื้นที่ขนาดนั้น แต่ว่าพอมาเป็นตัวละคร damage อย่างทา Nozomi อย่างเงี้ย มันก็จะติดปัญหาในเรื่องของพื้นที่ แล้วก็จะเกิดการเปรียบเทียบกับหลาย ๆ ตัวละครที่เป็นตัว damage เหมือนกัน แต่ว่าพอพื้นที่มันได้มากกว่า หรือ damage ที่มันได้มากกว่า เราก็จะหลีกเลี่ยงในการใช้งานตัวละครนี้ แล้วไปใช้ตัวละครอื่น ๆ ที่สามารถทำผลงานได้ดีมากกว่าแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งส่วนตัวละกัน ถ้าเกิดว่าใครมีเพชรพอ ใครเน้นบอสหอ ใครเน้นตัว limit ถ้าแบบนี้ผมว่าคุณจะเลือกเปิดก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเน้นกับการใช้งานล้วนๆ มีข้อจำกัดในเรื่องของทรัพยากร ผมยังมองว่า Nozomi ณเวลานี้ไม่ใช่ตัวละครที่ must ขนาดนั้นไกลดีของคุณนะครับ ถ้าคุณมีงบจำกัดแล้วต้องเลือกสักตัว ผมแนะนำว่าคุณไปเลือกเปิดฮิคาริน่าจะคุ้มค่ามากกว่านั่นเองนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้สำหรับทาง Nozomi ถ้าเป็นยังไงรบกวนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถไปคอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ